สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับน้าซันสุดคูลอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้น้าซันจะพาไปดูในส่วนของรถ Space Cab นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับเลยนะฮะที่เราจะเห็นในด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าสีดำแดงนะฮะพร้อมตัดกับสเกิร์ตสีดำแดงเหมือนกันนะครับ เราให้ทั้งหมดรอบคันนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางถัดไปนะฮะเราที่เป็นแม็กนะครับขอบ 18 นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่โหลด 23 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะได้ยางอยู่ที่ 245 นะครับ เป็นยางแก้มเตี้ยนะฮะ เป็นล้อเวลนะครับ ขอบเงินนะครับ ชุดแต่ง S Sporty Concept นะฮะ ตัวนี้เราให้ทั้งคันเลยนะครับ คันนี้นะครับจัดโปรที่ 25,000 บาทนะฮะ รับคันนี้กลับบ้านไปเลยนะครับ พร้อมแต่งซิ่งแบบนี้ ด้านหลังก็เป็นตัวสเกิร์ตดำแดงเหมือนกันนะครับ ตัดทั้งคันเลยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่อยากได้รถในลักษณะแต่งซิ่งแบบนี้และเท่แบบนี้นะครับ ติดตามนะฮะเบอร์ 095-825-3936 นะครับ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้หรือว่า add ไลน์ในเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ในวันนี้ท่านขออนุญาต ฝากเจ้า Space Cab ชุดแต่ง S Sporty ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ